ไม่ต้องเล่นเกมปิดสภาเปิดสภาเลยมึงเจอเจ๋งๆแล้วก็สสคนหนึ่งฮะที่ติดคดียิง
เทพทั้ง ครับ
ที่แม่กองอะฮะทันทีเลยครับ นะเปลี่ยน
เขาไม่ออกคุณละว่างั้นอะ
เขาไม่เห็นด้วยเขาเขาจะ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว
<laughs> ไม่มีทาง
สรุปแล้วนะฮะวัตถุประสงค์วันนี้ถ้าออกว่าไม่ออกถ้าไม่ทำอย่างที่สนธิพูดแสดงว่าวัตถุประสงค์พรรคประชาธิปัตย์วันนี้ก็คือต้องการเป็นขั้วรัฐบาล
อืม ใช่หวังมั่ว
ต้องการเป็นนายกเท่านั้นโถไอหมีเอ้ย
อยาก กูหวังลูกมั่วลูก
หมีหมีอยากเป็นนายกนะแต่หมีด่าเสื้อแดงทุกวัน
ครับ ใช่
หมีบอกหมีโยนบอกเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองหมีพูดทุกวันน่ะแล้วหมีอยากจะเป็นนั้นหมีโง่ไหม
นู่นเลยฮะมันด่าคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศอ่ะเออถ้าเกิดคนเสื้อแดงเป็นคนส่วนน้อยนะ
<laughs> คือหมี เออ
มึงว่าไปเถอะไม่เป็นไร
นะแล้วมาจำนำข้าวไป
เออ
มึงโง่ไหมไอ้หมี
นะ
ถูกไหม
เออ
เสร็จแล้วอะไรอีกฮะ
อืม
อีกหลายเรื่องนี่แม้กระทั่งสุดท้ายนี่พรบปองดองเนี่ยไอ้นี่เขาจะนี้ก่อนให้ประชาชนทั้งเหลืองทั้งแดงนะ
ครับ ก็ยังไปแกล้งเขาอีกเออใช่
มึงก็ส่งมาค้านอีกนะไอ้หมี มึงไม่โง่แล้วมึงเอาสูงยางสวมหัวทำไมฮะ ผมบอกไอ้นี่มันปัญญาอ่อนแล้วมันไม่โง่แล้วนะมันหนักกว่านั้นอีกนะ
อืม บางทีเราก็อยากจะส่งข่าวนี้ไปให้
ผมไม่เข้าใจมันนะฮะ
พี่น้องที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะ
เออ
เอาความจริงไปดูดีกว่าไหมนะความจริงเนี่ยตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่
แล้ว อืม แล้วขณะนี้หลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยหนุนคนอื่นให้สู้เนี่ยนะฮะสุดท้ายเนี่ยสนธิวันนี้สนธิมันแถออกมาเลยบอกว่าพอแล้ว
อืม พอกูไม่ช่วยมึงแล้ว
พอแล้ว มึงเอาเอง
เออ
มึงไม่ต้องมาดันมึงเอาเองฮะ
ส่วนที่เขารู้นะ
แล้วสุดท้าย
ว่าไม่มีปัญญา
ฮะสนธิบอกไงฮะ
<laughs> ครับ
สิบสองล้านเสียงจะกลัวอะไรครับคุณมีอยู่ไม่ใช่เหรอไม่ต้องอีแอบอีกต่อไป
เออ เออ ครับ
นะฮะ
อืม
ออกมาเป็นแนวหน้าเลย
ใช่
ถ้าคุณออกมาเป็นแนวหน้าพันธมิตรบอกว่าจะตั้งเวจะอยู่ข้างเวทีแล้วให้กำลังใจ <laughs> คือถีบมึงบ้าง
เออตามมึงบ้างละตามมึง
นะฮะ จะเชียร์สุดฤทธิ์เลยส่วนที่บอกงี้รับรองเชื่อมสัญญาณถ่ายทอดสดออก
อืม
เอส ที วี ให้ด้วย
อ่ะ
และพร้อมจะให้คำปรึกษานะ
ครับ
ไม่ว่าจะตั้งโรงอาหารดูแลความปลอดภัยถ่ายทอดสดคือเป็นพี่เลี้ยงให้หมดแต่ขอให้มึงสู้มั่งเหอะ <laughs> เข้าใจไหมฮะ
ไอ้มาร์คมึงได้ยินไหมพวกมึงพูด
มึงชกเองมั่งเหอะไอ้หน้าตัวตุ๊ด
เออ เอออยู่เบื้องหลังตลอดทำตัวเป็นกากเป็นเกลื่อนตลอดมึงมาเป็นสิวมั่งมึงอยู่หน้ามั่ง
นะฮะ อ้าว งวดนี้ไม่รอดแล้วฮะเพราะตอนแรกนี่กะว่าจะเอาเป็นอะไรฮะสมัชชาเขาเรียกอะไรเสนาธิการโค่นล้มระบบกองทัพประชาชนโค่นล้มทักษิณเนี่ย
มึงออกหน้ามั่งเออ โอ้ ครับ
เอาตัวนี้ออกหน้า
อ่า
แต่หลังจากนี้เนี่ยทั้งฝ่ายเราเองนะก็ถีบประชาธิปัตย์ออกมาสนธิก็ถีบประชาธิปัตย์คุณเลิกเลยฮะ
อืม ใช่ ที่ออกมา เฮ้ยแต่ม็อบสนามม้านี่ตรงนี้กลุ่มเอ่อองค์การพิทักษ์สยามจ่อยเลยนะประเด็นเป็นประเด็นนี้มันไม่มีอะไรทำและที่สำคัญนะ
ทำไมครับ
วันนี้สนามม้าสั่งปิดแล้วไม่ให้มายุ่งกับกู
นี่ล่า
มึงไปไปชุมนุมที่
แหม ข่าวมันหายไปเลยผมผมผมก๊อปมาไม่ทัน
ครับ
คือข่าวมันหายจากที่ผมบอกเมื่อกี้โอน
ครับครับ
คือเล่าด้วยปากกันแล้วกัน
อืม
ตอนนี้เสอ้ายเนี่ยล่าสุดนะ
ครับ
เห็นแล้ว
เออ
ว่าเขาไม่เอาเสอ้ายนะ
เออ
งานเนี้ยเห็นเสอ้ายบอกว่าตอนแรกเลยก่อนที่กลุ่มกลุ่มนี้ออกมาเนี่ย
อืม
เขาเรียกอะไรสมัชชา อ่าเสนาธิการกองทัพประชาชน
โอ้โหชื่ออ่าใช่
เพื่อโค่นล้มระบอบทักษิณชื่อโคตรยาวเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ตอนแรกนี่เสอ้ายเป็นคนพูดว่าให้เขาทำอยู่เบื้องหลัง
เฮ้ย คุณอยู่เบื้องหลังอ่า
นะฮะแต่ตอนนี้ในล่าสุดเสอ้ายมาบอกว่ากูไม่ให้ใช้สนามม้า
<laughs> มึงไปคุยที่อื่น
เพราะเสอ้ายบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
อ่า
พอออกพรบมาเนี่ยสนามม้าโดนตรวจสอบเละเลย
ครับ
คราวนี้ ถ้าคุณทำอีกอ่ะผัดขัดพรบเดี๋ยวกูจะโดนตรวจสอบอีก
ข่าวนั้นรัฐบาลอภิสิทธิ์ตรวจสอบเนี่ยเสอ้ายังกลัวเลย
เออ
แล้วรัฐบาลนี้ตรวจสอบอ่ะ
ก็คราวที่แล้วโดนไปแล้วไง
ครับ
นะฮะ
ข่าวที่แล้วรัฐบาลนู้นไงแหม
แหมคุณบิ๊กบาฟคนเราถ้ามันจะเอากันจริงๆอ่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องตรวจสอบมันเรื่องเล็ก
เรื่องใหญ่
ไม่สนใจแล้วครับ
เรื่องใหญ่ครับ
แล้วฮะเรื่องใหญ่แล้ว
ชิบหายกันหมดเลยครับถ้าโดนตรวจสอบครับสนามม้า
คราวที่แล้ว รอดไปได้
พวกผมคุยเรื่องสนามม้าคราวที่แล้วไงจำได้ไหม
อ๋อ ใช่ จำได้ก็คือว่าเป็นที่ฟอกเงิน
อืม ครับ
เป็นที่หมุนเงิน
ครับ
ถ้าตรวจสอบบัญชี
ชิบหายหมดเลยครับ
มันไม่ใช่ชิบหายคนเดียวด้วย มันจะยาวเหยียดไปใหญ่โตนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ผมว่าคราวที่แล้วม็อบเสียไอ้ที่เลิกเนี่ย
อืม
ผมว่าตรงเนี้ย ถ้ามึงไม่เลิกกูตรวจสอบ
ก็ข่าวนี้ผมถึงบอกมันไม่มีอะไรกลุ่มนี้
อืมอืม
นะไม่มีอะไร
เพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยเสียไอ้บอกว่า
อืม
เออมึงเอาไปเถอะ
ไปอะแล้วสั่งคือประกาศสั่งปิดเนี่ยมันคือบอกกูไม่เกี่ยวนะไปเรื่องนี้
อย่ามายุ่งกู ปิดเลย คือพรบ
เออ
เออเขามีออกพระราชบัญญัติเอ่อเอ่อ เพื่อความมั่นคง
อืม
นะฮะพรบเพื่อความมั่นคงเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คลุมพื้นที่ที่อยู่ในสนามม้าด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้น <laughs> ตรงนี้เพราะพรบความมั่นคงเนี่ยตำรวจเขาทำได้หลายอย่างนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่หนึ่งนะฮะใช้มาตราสิบเจ็ดมาตราเดียวกำหนดข้อกำหนดหกข้อ
อืม
หนึ่งให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติเองปฏิบัติหรืองดเว้นการปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้
ครับ
นะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถปฏิบัติหรืองดเว้นการปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ก็เรียกว่าสามารถ
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่ได้กว้างขวางขึ้นนะฮะสองห้ามเข้าหรือให้ออกจากพื้นที่ทั้งหมดที่กำหนดคุณต้องทำได้นะ
ครับ
นะห้ามออกนอกเคหสถานเขากำหนดได้นะในพื้นที่ที่ว่านั้น
ครับ
ห้ามนำอาวุธออกนอกเคหสถานก็กำหนดได้
อืม
ห้ามใช้เส้นทางคมนาคมการใช้ยานพาหนะก็กำหนดได้
ครับ
ให้บุคคลปฏิบัติหรืองดเว้นการใช้เครื่องมืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถทำได้
ทำได้
นี่คือพรบ
อืม
ความมั่นคงในมาตราสิบเจ็ดนะฮะที่ใช้
เนี่ย พอประกาศพรบปั๊บเนี่ย ยังไม่ได้มีใครมีผลกระทบใช่ไหมฮะตอนนี้ที่สนามม้านางเลิ้งมีผลกระทบแล้ว
คืออะไรครับ
<laughs> บัคคาร่ากูเล่นไม่ได้
ไม่ได้เลยฮะ แล้วจะเล่นไม่ได้อีกนานไหม
ตอนนี้ตอนนี้ต้องไปเตาปูนอย่างเดียวแล้ว
ฮะ
นะ
ต้องไปตะปูน
ใช่ไหม ตอนนี้สนามม้า
เฮ้ยโยงกันอยู่เหรอ
โอ้พวกเดียวกันมันย้ายที่ย้ายไปย้ายมาเนี่ยก็ถึงบอกว่าถ้าสนามม้านางเลิ้งนะครับราชทินนามัยสมาคมเนี่ยนะ
แล้ว ฮะ
คุณอยู่ในกลุ่มของคุณเนี่ยมันปกติแล้วคุณยังมาเล่นการเมืองเลยการเมืองมันให้คุณบ้างก็มีแต่ว่าเวลาให้โทษเนี่ยมันจะหนักระวังให้ดี
อืม อืม นะฮะ
นะครับเอาอีกสามนาทีคุณโดงเมื่อกี้เห็นภาพนะเห็นภาพที่เรา
อันนี้คือเบรกเบรกสุดท้ายไหม
เบรกสุดท้ายของวันนี้ครับ
นะฮะ ก่อนจะเนี่ยผมบอกมาแล้วว่าท้ายรายการกี่นาทีนะ
สามนาที
นะฮะสามนาที
อืม ครับ
นะฮะเอายังไงดีฮะมันมีข่าวที่บอกว่าจะพูดเรื่องข่าวข่าวลือ
เออสรุปข่าวลือนิดหนึ่งก็ได้ครับมีหัวข้ออะไรมา
นะ เอาล่าสุดเลยเอางี้
อืม
สามนาที
ครับ
นี่ข่าวล่าสุดนะฮะทางตำรวจเนี่ยเขาประเมินนะไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามนะ
ครับ
ฝ่ายตำรวจเนี่ยนะแถลงข่าวผ่านช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที
ครับ
อ่าเพื่อออกคำสั่งสอรชตอนนี้เขาตั้งศูนย์สอรชขึ้นมาแล้วนะฮะ
อ่าใช่ครับ
คุณอำนวยนิมโน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะฮะ
คุณเอ้ยใครใครนะฮะคุณอดุลแสงสิงแก้ว
เอ่อ อดุลแสงสิงแก้ว
พลพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเป็นผู้อำนวยการแล้วก็ออกพรบความมั่นคงมานะแล้วศูนย์สอรชเนี่ยออกออกคือตั้งเลยแล้วรู้สึกว่าครั้งนี้รัฐบาลเดินหน้าลุกมากเมื่อคืนเห็นไหมฮะที่นายกออกมาแถลงอ่ะ
ครับ อืม ตั้ง ครับมี
ค่อนข้างมีท่าทางที่ลุกอ่า
ต้องบอกว่า
ก้าวก้าวร้าวคือลุกลุกพอสมควรนะฮะ
เข้มแข็งแสดงความเข้มแข็ง
หนึ่งต้องการให้ความสามัคคีและมีคนจำนวนบางกลุ่ม
ในทุก ครับ
ที่ไม่อยากอยู่ในกติกาในนายกพูดแบบนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรียกร้องให้เขามาอยู่ในกติกาถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ยมันก็ต้อง
ใช่ครับ
เนี่ยท่าทีแข็งกร้าวนะเรียกอย่างนี้ดีกว่า
ครับใช่ต้องบอกอย่างนี้
แล้วก็ตั้งสอรชรอรับเลยเนี่ยนะคุณมาเนี่ยเขาเขาเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้ประเมินล่าสุดคือแนวโน้มผู้ชุมนุมเนี่ยทางสอรชประเมินมาว่าจะมีอ่าน่าจะมีเหตุการณ์ที่นำไปสู่การยกระดับได้
อืม อืม
นะฮะจากข้อมูลทางการข่าวหลายฝ่ายมีการประเมินว่าจะมีผู้เข้าร่วมชุมนุมอย่างต่ำประมาณ สี่พัน คนและสามารถเติมเข้ามาเรื่อยๆยกระดับเป็น หนึ่งถึงเจ็ดหมื่น คนได้
ครับ
จาก สี่พัน กลายเป็น เจ็ดหมื่น ได้นะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีการขนคนจากภาคใต้มาด้วย
ครับ
นะท่านประชาพรหมนอกก็บอกว่ามีแผนรับมือดาวกระจายแล้ว
อืม
แสดงว่าตอนนี้ไอ้เรื่องดาวกระจายที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะมันต้องมันต้องมีมูล
ครับ
เขาบอกว่าในทางลึกเนี่ยนะมีการประสานกันอยู่แล้วอ้าว ไม่เป็นไรฮะก็เรียกว่ามีการรับมือไว้แล้ว
อืม
สุดท้าย อ่ะข่าวลือใช่ไหม
ข่าวเลย
สามนาที นะฮะ
<laughs> จริงๆมันก็
ข่าวลือเดือนหนึ่งนาทีแล้ว
อ้าว
มันมีเขาบอกว่ามันมีทั้งสองฝั่งเอาฝั่งเราก่อน
อืม
นะฮะเป็นคล้ายๆกับเขาบอกว่าเป็นเป็น เฟซบุ๊ก ของทักษิณตัวปลอม
อืม
ทักบอกว่าทักษิณเขียนมา
อืม
อันนี้ไม่รู้ทักษิณเขียนจริงป่ะนะแต่ฟังไว้ให้ว่าใส่บาแบกหาม
ครับ อืม
นะฮะ อ่ะผมบอกแล้วนะการข่าวช่วงนี้มันกำลังเป็นเรื่องของตีกันเขาบอก
เออสงครามข่าวครับสงครามข่าวสารข้อมูล
นะ อ่าเขาบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยบอกว่าเขียนมาใน Facebook ปลอมนะฮะบอกว่าระยะวันสองวันนี้ท่านจะได้เห็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเหตุการณ์เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนกำลังพลในวาระซ่อนเร้นการตบเท้ารายงานตัวสายอำนาจเก่าการย้ายบุคคลสำคัญทางการเมืองและข่าวลือที่เสมือนจริงจนทำให้เกิดความกังวลและพูดต่อๆกันไปอันนี้เราก็พูดนะฮะสิ่งหนึ่งที่ท่านวางใจได้คือครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนหากจะดักห้ามพาด้วยเข่าคงทำไม่ง่าย
ครับ อืม
และการเตรียมการสายข่าวกรองต่างๆของผู้ใหญ่ในรัฐบาลก็ทำงานเต็มที่เพื่อสิ่งเดียวคือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ครับ ครับ
นะครับไม่ง่ายที่จะเปลี่ยนความต้องการเปลี่ยนพลังของประชาชนด้วยความรุนแรงอีกต่อไปครับขอให้พี่น้องอยู่ในความสงบประกอบสัมมาอาชีพของท่านหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลจากที่อยู่อาศัยหากไม่จำเป็นโดยเฉพาะพื้นที่ที่ประกาศพรบความมั่นคงเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวผู้เกี่ยวข้องกับงานยี่สิบสี่
อืม ครับ อืม
ยี่สิบสี่อ่าเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องกับงานทำงานแล้วขณะนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงรับข่าวสารทุกด้านเพื่อเตรียมรับมือ
ครับ อืม
หากจะมีใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนมีเรื่องแน่ๆครับท่านครับ
นั่น อันนี้ข่าวลือเหรอข่าวจริง
อ่ะ ข่าวข่าวลือฮะผมไม่รู้
<laughs> อันนี้ข่าวจริงเลย
เขาเขามันไม่มีแหล่งที่มาผมต้องอ้างข่าวแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้จะมีข่าวลือของพวกมันบ้างเอ้ยโทษนะฝั่งนู้นบ้าง
ครับ อืม อ้าว โอเคครับนินทาเมืองไทยนะครับคืนนี้ก็ขอยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
ติดตามชมครับครับ
พบกันใหม่สองทุ่มคืนวันอาทิตย์ครับคืนนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ